ร้านเปิดอยู่ร้านเดียว ก็
แพงอ่ะไม่อยากกินเลยอ่ะ
อ้าว
ไคคุราเมง
อันนี้เป็นชาเขียวนะครับ ทานครบ300 บาท จะได้เซตชาเขียวกับอะไรนะ
เกี๊ยวซ่าฮะ
นี่คืออะไรล่ะ
โอ้ยากจังทาคุมิคิมะคิโมโรเตะ
โอ้นี่ไซส์แบบ
L
L อันนี้อ่ะ
M ได้ชิ้นเดียวอ๋อสองชิ้น
ไหน
มันไม่มีเกี๊ยว
เบลเริ่มเลยอ่ะ อันนี้เป็นหมูอะไรแล้วนะ
หมูทงคามุคานิคิเมโตะ
ไม่ใช่ละ อันนี้เป็น
น้ำซุปอ่ะเปิด น้ำซุปภูเขาไฟฮิราชิบะ
อันนี้ เราจะให้ดูความเปื่อยของมันนะครับ โอ้โห โอ้โห ความเปื่อย
โอ้ my god อือหือ My god
เอา
เอาอะไร เอาทับทิมอย่างเดียวล้วนๆกับมะพร้าว
มันผสมกันนะครับ ครับ
กินเลยค่ะใช่ไหม
ใช่
กินเลย
ทับทิมกรอบมาแล้วอันนึง40 บาทใช่ป่ะ